โย่ แจ่มจุงเบยแหลมจุงเบย AZC Original แจ่มจุงเบยแหลมจุงเบยนี่ไงของดี AZC เว้ยแจ่มจุงเบยแหลมจุงเบย AZC Original แจ่มจุงเบยแหลมจุงเบยนี่ไงของดี AZC เว้ยจะท่อเทอร์โบกล่องแดมเพิ่มแรงมาจะโบเล็กโบใหญ่การันตีด้วยเวลาจัดทรงลงล้อสีฉ่ำแห้งช้ามีตังมาอย่างเดียวอยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมาทองที่คุณใส่ถูกกว่าอะไรที่ผมแต่งไม่ได้โม้ผมของจริงคุณจะขิงหรือคุณจะแข่ง
ครับผมสวัสดีฮะเจอกันอีกแล้วครับกับน้าแจ่ม
ที่ได้
ASC นะครับน้าแจ่มแหลมจุงเบย Channel น้าแจ่ม AZC Addzest Carcolor นะครับวันนี้นะฮะพบกับเจ้า Tesla กันอีกแล้วนะครับจากที่มีหลายๆ episode นะฮะที่ผมนำเสนอกับเจ้า Tesla Model 3 Performance คันนี้เที่ยวนี้นะครับมากับคันใหม่ล่าสุดของผมนะฮะเป็น Tesla Model 3 Performance ปี 2021 นะครับคันแรกในประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะถูกตกแต่งนะครับ Modify เพิ่มเติมก็ต้องรีบนะฮะจับมาปะทะนะครับกับเจ้ารถหลายๆคันที่เขาบอกว่าแรงนะครับราคาเนี่ยบางคันก็โอ้โหมูลค่ามหาศาลนะครับวันนี้ผมจัดมาให้ทั้งหมดนะฮะรวมมูลค่าที่เห็นเนี่ยมูลค่ากว่า100 ล้านบาทไทยนะครับเริ่มตั้งแต่นะฮะปะทะคันแรกเลยก็คือ Tesla Model 3 Performance นะครับปี 2021 คันนี้นะครับกับเจ้า Tesla Model 3 Performance ปี 2020 นะฮะคันต่อไปก็เป็น Benz นะครับ C43 Coupe AMG นะครับโอ้คันนี้ก็แรงแล้วก็มีคนใช้กันเยอะมากๆถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของประเทศไทยอีกหนึ่งรุ่นนะฮะแล้วก็มี Porsche นะฮะ Porsche นะครับ 992 Carrera S โอ้โหรุ่นนี้ก็บอกเลยว่า ฮอตฮิตกันจริงๆนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยก็เป็นรถเก่าของผมเองนะฮะเราตามไปเรียกเจ้าของใหม่บอก มาลองกับรถไฟฟ้าหน่อยมาลองกับรถใส่ถ่านหน่อยเพราะนั้นนะครับคันต่อไปนะครับพลาดไม่ได้เลยกับ Lamborghini นะครับผมจัดเจ้า Gallardo นะฮะเปิดประทุนมาด้วยนะครับ1คันนะครับแล้วก็ตามมาด้วย Lamborghini นะครับ Huracan นะฮะมูลค่า20 กว่าล้านนะครับแล้วก็ปิดท้ายไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็คือเจ้า McLaren นะครับ 765 LT ที่บอกเลยว่ามูลค่าร่วม 50 ล้านบาทนะครับคันนี้ส่งตรงมาถึงประเทศไทยน่าจะเป็นคันที่ 2 ของไทยนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอออกตัวก่อนว่าวันนี้การนัดหมายเนี่ยเขาเรียกว่าโทรเช้าบ่ายเจอกันทันทีเพราะนั้นงานเนี่ยอย่าเรียกว่าเป็นงานเลยเขาเรียกว่านัดมาลองกันแบบฉุกเฉินดีกว่านะครับไหนๆก็ตอนแรกเรากะว่าจะลองแค่เพียงเจ้า Tesla ตัวใหม่กับตัวเก่าเท่านั้นยกหูหาพวกยกหูหาเพื่อนยกหูหาคนรู้จักมาไหมมาไหมมาไหมกลายไปวันนี้นะครับ6คันนะครับมาแบบนัดหมายแบบฉุกเฉินนะครับไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยแต่ออกตัวกันนะครับว่า1ผมลองเนี่ย1รอบนะฮะ 1 รอบไม่มีแก้ตัว 2 นะครับ มีการจับเวลาให้ด้วย แต่นี่การจับเวลาต้องบอกออกตัวก่อนนิดนึงนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับบางท่านก็ไม่ใช่นักขับครับไม่ใช่นักขับ พื้น track นะครับก็ไม่ได้มีการ coating นะครับเพราะนั้นเวลาเนี่ยเรียกว่าคร่าวๆนะครับอาจจะไม่เป๊ะกับสเปคที่รถคันนั้นๆ วิ่งได้จริงในเวลาปกตินะครับถือว่าครั้งเดียวเราไม่มี test นะครับเราถ่ายเสร็จปุ๊บตัดมาให้คุณชมกันเลยนะครับไปดูก่อนเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะคู่แรกนะครับ Tesla Model 3 Performance ปี 2021 กับปี 2020 เข้าเส้นฮะโอ้โหเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าคันไหนใครขับนะฮะโอ้โหดูนะฮะมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ รถกำลังเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ รถเข้ามาแล้วนะฮะโอ้โหคนปล่อยตัวนะครับนี่เราก็เรียกมานะฮะปล่อยตัวนะครับน้องกำไลนะฮะ คันซ้ายนี่เป็น Track A นะครับ Track A ซ้ายมือนี่เป็น Tesla Model 3 นะครับปี 2020 นะฮะ นะครับขับโดยน้องโบวูนะฮะ AZC นะครับ คันขวานี่แจ่มเองฮะแจ่มเองตามสเปคโรงงานเนี่ยก็บอกว่าเร็วกว่ารุ่นเก่าประมาณ 0.2 วินะครับโอ้โหนี่เราเห็นพร้อมกันนะฮะระหว่างผมกับพวกคุณนี่เห็นพร้อมกันออกตัวแล้วไปแล้วโอ้โห Track A ออกตัวไปได้เร็วกว่าฮะ Track A ออกตัวไปเร็วกว่านิดนึงครับโอ้โหแต่ Track B อาศัยความเก่าฮะขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้วฮะ ขึ้นแล้วฮะโอ้โหดูฮะ โอ้โหไอ้นี่ใครวะเนี่ยไอ้แจมโอ้โหเข้าเส้น เข้าเส้นไปแบบฉิวเฉียดนะครับต้องดูที่กล้องนะฮะต้องดูที่กล้องนะครับเดี๋ยวก็ดูที่เวลานะฮะ เข้าเส้นไปแบบฉิวเฉียดนะครับความเร็วปลายเข้าเส้นเนี่ยเรียกว่าแทบจะเท่ากันเลยนะฮะ ทางซ้ายเนี่ยความเร็วเข้าเส้นที่189กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวปี 2021เนี่ยเข้าเส้นไปที่190กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกว่ารถแทบจะวิ่งเท่ากันเลยทีเดียวออกตัวเนี่ยนะครับคันซ้ายเนี่ย60 ฟุตเนี่ย 2.0 นะครับผมจะบอกวิธีการดูส่วนคันขวาเนี่ยผมขับเนี่ยออกตัวไป 1.9 นะฮะออกตัวดีกว่า 0.01 วินาทีนะครับโอ้โหเป็นไงฮะ ปรากฏว่าปี 2021 นะครับ เข้าเส้นเร็วกว่าครับโหแต่เร็วกว่าแบบว่าต้องดูจากกล้องกันเลยนะฮะต้องดูจากกล้องกันเลยนะครับ นะฮะอ้าวไปดูคันต่อไปครับ โอ้โหก็ตามสเปคนะฮะที่รู้กันไว้คือตามสเปคเขาบอกแล้วว่าเจ้าตัวใหม่เนี่ยแรงกว่าตัวเก่านิดนึงนะครับแต่ทีนี้ ด้วยที่ว่า พื้นสนามอย่างที่บอกนะฮะแทบจะวิ่งคู่กันเข้าเส้นไปเลยนะครับทั้งที่ คัน Track A นี่มีเบรกใหญ่ด้วยนะไปดูคู่ต่อไปครับโอ้โหไปเราไปชมกันเลยฮะมาแล้วฮะ เข้ามาแล้วคู่ที่2เนี่ยผมบอกเลยนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง Tesla นะฮะ Benz นะฮะ 443 AMG Coupe คันนี้นะครับสเปค2คันนี้ผมบอกเลยฮะแรงม้านะครับที่แจ้งมาเนี่ยอยู่400น่าประมาณ460กว่าแรงม้านะครับแรงบิดเนี่ยผมไม่แน่ใจศูนย์ทางสเปคโรงงานเคลมมานะครับ0ถึง100เนี่ยนะครับวิ่งกันอยู่ที่ 3.6 วินะครับสำหรับสเปคโรงงานแรงม้าเนี่ยเคลมอยู่ที่ 190 กว่าม้านะครับขับ 4 ล้อนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย เดี๋ยวมาดูครับลงสนามคู่กับเจ้า Tesla นะครับที่มีถึง 400 กว่าม้านะครับรถไฟฟ้าแต่อัตราเร่งนะครับตามสเปค Tesla เขาบอกแรงกว่า เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นยังไง เข้าเส้นแล้วปล่อยตัวไปแล้วโอ้โหออกตัวพร้อมกันเลยออกตัวดีทั้งคู่โอ้โห Tesla ขึ้นเลย Tesla ขึ้นแล้วโอ้โห ยังไม่ทันถึง200 เมตรเลยนะฮะ แค่100 กว่าเมตรนี่ Tesla โดดปึ๋ง แทงยาวเลยครับแทงยาวเลย เข้าเส้นไปแบบ ไม่ต้องใช้ภาพ slow motion เลยครับ น่าจะมี 2 ถึง 3 คันรถนะฮะจบเลยนะฮะเวลาที่เข้าเส้นไปนะครับ Tesla ยังคงวิ่งที่ความเร็วเท่าเดิมนะครับเข้าเส้น 189 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเท่าเดิมคงที่นะครับ0 60 ฟุต 1.9 เหมือนเดิมนะครับส่วนเจ้า C43 นี่ 60 ฟุต 2 กว่าออกตัวไม่ค่อยดีนะครับอาจจะไม่มีความชำนาญในพื้นสนามนะครับความเร็วตีปลายเข้าไป 170 กว่าถ้าออกตัวดีอาจจะเร็วกว่านี้สักนิดนึงโอ้โหแต่พอลอยตัวแล้ว Tesla ชูดตั้งแต่ 60 ฟุตเลยครับ นะครับคู่ที่ 2 ก็ให้ไปกับเจ้า Tesla Model 3 Performance อีกแล้วนะครับผมโอ้ยมาฮะต่อไปครับคู่นี้เดือดฮะคู่ที่ 3 นะครับคู่ที่ 3 คู่นี้เดือดเลยนะครับ Tesla Model 3 Performance ปี 2021 นะฮะ ปะทะ Porsche 992 Carrera S โอ้คันนี้นะครับ ราคาเนี่ยผมบอกเลยนะฮะเจ้าคันสีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่า Full Spec นะฮะ 15.3 ล้านนะครับ 15.3 ล้านนะครับมีออปชันที่เพิ่มเติมมาพอสมควรแรงม้าอยู่ที่ 400 กว่าม้านะครับสเปคโรงงานเคม0ถึง100เนี่ย ก็ 3 วิกว่าๆเหมือนกันความเร็ว quarter mile เนี่ยสเปคโรงงานก็ 11 วิกว่าๆเหมือนกันนะครับแต่ไปขับเคลื่อนล้อหลังแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าคัน Porsche เนี่ยมี Launch Control ครับออกตัวมีระบบช่วยในการออกตัวเดี๋ยวเรามาดูครับว่าระหว่างเจ้ารถไฟฟ้าน้องโบขับเหมือนเดิมจุ่มอย่างเดียวแอร์เย็นๆกับ Carrera S นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนขับเองนะครับออกตัวเปิดระบบ Launch Control นะครับครบทุกระบบเคยมีคนทดสอบรถรุ่นนี้ไปแล้วนะครับระหว่าง Carrera S กับ Tesla ปรากฏว่า Tesla เนี่ยสวน Carrera ไปถึง 2 คันรถซึ่งผมเคยดูแล้วผมว่าน่าจะผิดพลาดที่การขับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่นี้ผมขอเป็นแบบอยากลองให้เห็นเลยเพราะสเปคโรงงานมาเนี่ย2คันนี้เรียกว่าอัตราเร่งเนี่ยพอๆกันเลยนะครับทีนี้ผมขอขับเองกับเจ้า 992 เพราะว่าผมมีความเคยชินกับรถรุ่นนี้อยู่ส่วนเจ้า Tesla นะครับเด็กป .4 ก็ขี่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นจัดไปลองดูครับเข้าเส้นมาแล้วฮะคุณกำไรปล่อยเหมือนเดิมออกตัวไปแล้ว Tesla ขึ้นครับโอ้โหขึ้นไปเกือบ1ลำ ออกตัว Tesla ขึ้นไป1ลำเลยครับ ขึ้นไป1ลำไปถึงกลางโอ้โหพอกลางเส้น มาแล้วโอ้โหพอดันยาวปุ๊บโอ้โห โอ้โหเฮ้ยโอ้พอกลางสนามพอชชูดเลยครับ พอชชูดเลยครับ ออกตัวเนี่ยเรียกว่าแทบจะคู่กันไปเลยแต่60 ฟุตเนี่ยนะครับในช่วง100 เมตรไอ้50 เมตรแรกเนี่ย
If you got a song to sing,
Tesla ขึ้นมาถึง1ลำเลยนะฮะนะครับ60 ฟุตออกดีทั้งคู่ 2.0 กับ 2.0 นะครับเวลาเนี่ยเข้าเส้นไปที่
say, baby,
11.9 นะฮะ Tesla 11.9 แต่ปรากฏว่าเจ้า
fuck up and sing.
Porsche เนี่ย
And if you don't know what to do,
11.8 ถือว่าใกล้เคียงสเปคโรงงานที่เคลมมานะฮะ
you just
นะครับถือว่าใกล้เคียงกับสเปคโรงงานเพราะสเปคโรงงานเคลมมา 11.7 นะครับ quarter mile นะครับผมขับไป 11.8 ส่วนเจ้า Tesla Model 3 Performance เนี่ย 11.9 นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับโรงงานเคลมมาเรียกว่าโอ้โหกล้องนี้ต้อง slow motion ดูกันอีกรอบหนึ่งฮะดูกันชัดๆนะฮะเห็นเลยครับว่าพอร์ชเนี่ยค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมานะครับ ด้วยความที่รถเนี่ย ความเร็วเริ่มสูงกว่าจะเห็นเลยนะครับว่าเข้าเส้นเนี่ย Tesla วิ่งเท่าเดิมคงที่ความเร็วเข้าเส้น190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมเท่าเดิม แต่เจ้า Porsche เนี่ยความเร็วเข้าเส้น200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแสดงว่าถ้ากดไปยาวกว่านี้นะครับ เจ้า Carrera S เนี่ยจะยิ่งสวนเจ้า Tesla ยาวยืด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 ออกไปเรื่อยๆนะครับอย่างชัดเจนนะฮะ คู่ต่อไปนะครับคู่ที่4นะครับโอ้โหคันนี้เจอรถ Supercar นะฮะนะครับคันนี้เนี่ยบอกเลยนะฮะเราโทรกันตอนเที่ยงนะฮะบอกคุณบอยสติ๊กเกอร์ครับเฮ้ยมาสนามหน่อยนะฮะบอกเลยว่าโดนต้มมานะฮะคันนี้บอยเขามีถ่ายรูปรถสวยๆที่สนามมาไหมบอยรับสายฮะไปกับพี่ไปกับพี่สวยเลยไปถ่ายรูปพี่ไปครับเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยจับมาเชือดเลยนะฮะเจ้ากาลาโดนี่บอกเลยนะครับสนนราคาในมือ2ตอนนี้โอ้โหตัวนี้นี่ยังอยู่กันประมาณ 8-9 ล้านนะครับสเปคนี่คือเครื่อง V10 570 แรงม้านะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเครื่อง V10 570 แรงม้านะครับ ออกตัวไปแล้วโอ้โหออกตัวพร้อมกันเลยฮะ โอ้โหแค่ออกตัว Tesla ยืด Tesla ยืด Tesla ยืดไปแล้วยืดไปแล้วโอ้ยคนขี่ Tesla สะใจมาก โอ้โห ยาวไปนะครับโอ้โหบอกเลยว่า Tesla ดันออกตัวดีอีก เที่ยวนี้นะครับเหมือนเดิมทุกอย่าง60 ฟุต 1.9 เวลา 11.8 นะครับ โอ้โห ความเร็วเข้าเส้นโอ้ Tesla ยังคงวิ่งเหมือนเดิมนะครับ60 ฟุต 1.9 นะครับเวลา 11.8 quarter mile ความเร็วปลายเท่าเดิมเป๊ะทุกอย่าง190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่เจ้ากาลิอาโดเนี่ยโอ้โหปลอยตัวไปแล้วนะครับช้านะครับ เวลาเข้าเส้นเนี่ย12 กว่าก็ถือว่าเร็วนะฮะก็ถือว่าเร็วถือว่าโอ้โหคนขับขับได้ดีนะครับเพราะว่าในกาลาโดเนี่ยระบบเกียร์ยังค่อนข้างช้าอยู่แล้วก็รถไม่เคยมาวิ่งสนามเลยนะครับ ไฟที่ 4 นะครับ ผู้ชนะตกเป็นของ Tesla Model 3 Performance อีกแล้วนะครับ โอ้โหรถวิ่งคงที่ทุก run นะครับ
Hung out together
คันต่อไปเนี่ยผมบอกเลยนะครับ เจอกับเจ้า Lamborghini Huracan นะครับ 610 แรงม้า ขับ 4 ราคา 24 ล้านนะครับปะทะกับรถไฟฟ้า Tesla Model 3 Performance คันนี้ผมขับเองนะฮะ บอกเลยเปิดระบบ Launch Control เต็มระบบนะครับ รถคันนี้เนี่ยเคยวิ่งอยู่เห็นเวลากันอยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาลองว่าเจ้า Tesla จะสู้ไหวไหมน้องโบขี่เหมือนเดิมนะครับ ไปชมกันเข้าเส้นมาแล้ว นะฮะฟังเสียงหน่อย ฟังเสียงหน่อย โอ้โห ขู่กันเต็มที่นะฮะ 23 24 ล้านนะครับปะทะรถไฟฟ้า โอ้ยออกตัวแทบจะพร้อมกันนะฮะโอ้โหแต่โดดเลยออกตัวโดดไปเลยครับ Lamborghini ชนะขาด ยาวๆ โอ้โหยาวๆเลยครับ สู้ไม่ได้จริงๆนะครับ สู้ไม่ได้จริงกับ Lamborghini Huracan นะครับ กด 60 ฟุตไป 1.8 ความเร็วนะฮะ เข้าเส้น 200 กว่า เวลา quarter mile 11.2 นะครับ จริงๆแล้วเจ้าคันส้มเนี่ย <laughs> เคยขับอยู่ 10 กว่านะครับ ส่วน Tesla ยังคงเหมือนเดิมนะครับ วิ่งคงที่เหมือนเดิม
Somewhere on the
คันสุดท้าย วันนี้มาแล้วนะครับกับ Mclaren 765 LT มูลค่าร่วม 50 ล้านบาทนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เคยเห็นมาวิ่งอยู่ที่สนามเนี่ย น่าจะเป็นของคุณเบียร์ใบหยกเคยวิ่งไว้นะครับ คันนี้จะเป็นคันที่2ฮะ โอ้เราก็รีบ โทรบอกเจ้าของคือคุณแพนนะครับ มาลองหน่อยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะไหนๆก็มีรถราคาขนาดนี้มาแล้วเนี่ย ผมเองก็จะพลาดไม่ได้นะครับ เพราะนั้นแจ่มขอลองก่อนสักรอบนะฮะว่า feel ของเจ้ารถราคาร่วม 50 ล้านเนี่ยเขาบอกแรงมากๆ hypercar ตัวนี้เนี่ย มันเป็นอย่างไร แจ่มขอลองสักหนึ่งรอบครับนี่ นะฮะวันนั้นดูแจ่มขี่เล่นๆก่อนหนึ่งรอบเข้ามาแล้วนะครับนะฮะเข้ามาแล้วขอลองหน่อยสิ นี่ฮะที่เห็นข้างๆนี่เจ้าของรถนะฮะ ก็มานั่งปรับหน่อยแล้วโอ้โหโหมดเยอะมากโหมดเยอะมากๆนะครับเมื่อกี้ออกตัวไม่ค่อยดีโอ้โหระบบมันเยอะมาก เขาเรียกว่ารถไม่เอา track track ไม่เอารถเลยครับสนามลื่นมากกับรถแรงม้าขนาดนี้นะครับฟรีไปถึงปลายเส้นแล้วก็ ระบบป้องกันเนี่ยพอถึงปลายเส้นพอรถเริ่มฟรีมากๆนะครับก็มีการบล็อกนะฮะ เวลาที่เห็นเมื่อกี้นี้เนี่ย11เนี่ยคือรถเนี่ย ยกคันเร่งตั้งแต่ประมาณ300 เมตรนะครับแล้วไหลเข้าเส้นไปนะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าวิ่งได้เต็มๆต้องมี 9 วินะคันนี้อันนี้บอกเลยนะครับจากที่วันนี้ผมขอบอกเลยว่าวันที่ไปขับเนี่ยนะฮะรถเนี่ยบล็อกเยอะนะครับพอถึงกลางๆเส้นพอสนามลื่นเนี่ยนะครับรถเนี่ย traction ทำงานแล้วก็เหมือนไม่ให้เราเหยียบเต็มเหมือนกับเราต้องไหลเข้าเส้นไปคิดดูครับว่าไหลเข้าเส้นไปยังวิ่ง 11 นะครับเพราะนั้นลุยเลย แมคลาเรนออกตัวไปก่อนนะออกตัวเร็วกว่า โอ้โหน้องโบน่าเสียเลยน้องโบโดนไปแล้ว โอ้โหห่างมาก โอ้โหฮะเรามาดูเรื่องเวลาครับเราจะเห็นนะครับว่าเข้าไปห่างมากเวลานะครับ Mclaren เนี่ยความเร็วเข้าเส้นเนี่ยถึง230กว่าโอ้โห นะครับวิ่ง11กว่าแล้วรถนี่คือยกเข้าเส้นนะอย่างที่รู้ว่ารถเนี่ยติด traction ก่อนที่เข้าเส้นนะครับเข้า safe นะฮะโอ้โหเร็วมากๆส่วน Tesla เนี่ยยังคงวิ่งเหมือนเดิมนะครับ60ฟุต 1.9 ความเร็วเข้าเส้น190เวลา11กว่าคงที่เหมือนเดิมแต่สู้ไม่ได้จริงๆนะฮะคันที่คู่ที่6เนี่ย เจ้า Mclaren ก็มอบความพ่ายแพ้กับ Tesla Model 3ไปอีก1ครั้งนะครับโอ้โห แล้วคิดดูถ้าไปยาวๆเนี่ยมันจะไปไกลขนาดไหนนะครับบอกเลยนะฮะถ้ารถลงพื้นดีๆเนี่ยรถคันนี้นี่ต้องมี9วินะฮะผมบอกเลยต้องมี9วินะครับมาดูคู่สุดท้ายฮะอันนี้แถมนะครับ แถมนะครับวันนั้นผมไลฟ์สดอยู่แล้วผู้คนเรียกร้องกันมาก เจอกันหน่อยครับระหว่างเจ้า Lamborghini นะฮะ Huracan นะครับจับคู่กับ McLaren 765 นะครับเรียกว่าคู่กระชับมิตรนะฮะ ถ้า Mclaren นะฮะปลายเส้นยังคง
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
นะครับตัดอยู่เนี่ยเรียบร้อยนะฮะ
แป๊บนึงนะรอนะแป๊บนึง พร้อมยังพร้อมแล้วบอก
ชัยชนะต้องเป็นของ Huracan แน่นอนนะฮะเข้าเส้นมาแล้วนะครับ23
โอเคพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วจ้า
24 ล้านปะทะ48 ล้านนะครับ2เท่า โอ้โหมาแล้วถึงเส้นแล้วฮะถึงเส้น เข้าไปแล้วใครเข้าใครเข้า Huracan เข้าแล้วครับขอดูภาพช้าอีกที โอ้ขอดูภาพช้าอีกทีนะครับ เข้าไปที่เวลา 11.1 เหมือนเดิม60ฟุต 1.8 นะครับส่วน Mclaren ออกตัวช้านะฮะออกตัวช้าไปหน่อยเข้าเส้นไปที่ 11.4 ขอดูความเร็วเข้าเส้นนะครับเพราะว่า ผมขับมาเนี่ยผมเห็นเลยนะครับว่าเจ้า Mclaren เนี่ยมาแบบพายุเลยนะฮะ มาแบบพายุเลยโอ้โหดูดิความเร็วเข้าเส้น Mclaren 225 นะครับ Huracan 219 ความเร็วสูงกว่าแต่มาถึงช้ากว่าถ้าขับต่อไปอีกยาวๆผมบอกเลยนะครับ เจ้า765เนี่ย จะยืด Huracan ไปกันแบบยาวๆไปเลยนะฮะนะครับเวลาดูเวลาเนี่ยดูที่ความเร็วปลายเราจะรู้ว่ารถเนี่ยมันส่งมาแบบไหนนะครับผมจะสอนวิธีดูเวลาบอกเลยนะฮะ ว่าเจ้า 765 เนี่ยถ้าตั้งลำได้นะฮะจับพื้นแล้วนะฮะน่ากลัวมากๆนะครับแต่ด้วยข้อดีนะครับของเจ้าฮูราแคนที่เป็นรถขับ 4 นะครับได้เปรียบกับสนามที่ไม่พร้อมแบบนี้นะครับส่วนใครดูแล้วเนี่ยเกิดกิเลสไหมอยากจะสงสัยกับเจ้ารถไฟฟ้าเจ้า Tesla เนี่ยว่าซื้อมาแล้วมันจะเป็นยังไงคุณต้องไปลองครับดูคลิปผมเนี่ยนะฮะอาจจะรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะแรงหรือมันอาจจะไม่แรงก็ได้แต่อยากให้ทุกคนนะครับเห็นลองไปลองสัมผัสดูนะครับว่างๆโชว์รูมไหนก็ได้ลองไปลองดูครับผมไม่ได้เน้นว่าคุณจะต้องไปลองที่ไหนหรือใครอยากรู้จักผมนะครับแวะมาที่ร้านผมก็ได้นะครับอยู่ที่ถนนสงประภาดอนเมืองนะครับร้าน Asset Car Color เข้ามาคุณจะเห็นป้ายชัดๆโลโก้อย่างนี้นะครับมาลองพูดคุยกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่าหรือซื้อมาแล้วจะแต่งหรือซื้อมาแล้วไม่แต่งนะครับอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดูในคลิปบางทีมันอาจจะไม่ได้อรรถรสลองแวะมาที่ผมนะครับ AZC นะครับ AZC Original นะครับสงประภาดอนเมืองผมใช้เจ้า Tesla อยู่นะครับมาลองขับดูมาลองนั่งกันดูแลกเปลี่ยนทัศนคติกันดูก็ได้นะครับลองแวะมานะฮะส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับใครที่ถูกใจอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Channel ของผมด้วยนะฮะนะครับล่ำลาไปก่อนกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับกำลังใจเหล่านี้นะฮะผมก็จะได้หารถเฟี้ยวๆนะครับมาลองให้พวกคุณได้ชมกันอีกนะครับวันนี้ลาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีคร
เบัยแหลมจุงเบย
บ
AZC Original แจ่มจุงเบยแหลมจุงเบยนี่ไงของดี AZC เว้ย